สวัสดีครับผมกำธรนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอครับ งานตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับการเป็นเจ้ามือนะครับ โดยการส่งซิกไปให้ หน้าม้าของเรานะครับ ในการเขย่าครับ แล้วก็มีการลินครับส่งซิกไปให้หน้าม้าของเรานะครับเดี๋ยวก็ พี่กำธรจะสาธิตให้ดูนะครับใครสนใจก็มาเรียนได้นะครับรับสอนทุกประเทศนะครับ ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวอิสราเอลครับเกาหลีใต้ครับไต้หวัน ฮ่องกงมาเก๊าพี่กำธรรับสอนหมดครับ add ไลน์มาได้นะครับ รับสอนนะครับ อย่างนี้ก็ส่งซิกไปให้หน้าม้าเราแทงนะครับเต็ง5ครับเปิดนี้ โดยการที่ว่าลูกค้าลินไปข้างหน้าทีนึงอย่างเงี้ยครับสมมติลูกค้าลินไปข้างหน้าก็ปล่อยไปนะอย่างนี้เราก็ส่งซิกได้ทันทีเต็ง5ไปครับ50 ล้านครับมันโดนอยู่แล้ว533ครับ ดูครับ533 533ครับ โดยการเขย่าทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการลินนะครับ มันโดนอยู่แล้วครับเนี่ยโดยการเขย่าหนึ่งทีนะครับอย่างเงี้ยครับดูครับ โดยการเขย่าหนึ่งทีนะครับแล้วก็มีการลินนะครับ มันโดนเยอะเปิดนี้ก็ส่งซิกไปแล้วเต็ง6ครับ ไปให้หน้าหมาเราครับ เพื่อจะกินผู้ร่วมวงครับ แล้วมีการลินไปข้างหน้าครับสมมุติลูกค้าลินไปข้างหน้าก็จะลินไปอย่างนี้ครับก็ปล่อยมันครับ เปิดนี้เราส่งซิกไปแล้วว่ามี6แน่นอนครับ644ครับ นะครับตั้งสี่ส่งเอียวนะครับอย่างเงี้ย เต๋าจะออกอะไรก็ช่างครับ เราไม่อยู่ไปสนใจครับเราก็แค่ส่งซิกไปไอ้นี่ครับ เปิดนี้ก็ส่งซิกไปให้หน้าไม้อีก มีการลินไปข้างหน้าครับ เปิดนี้ก็กัก3เอี่ยวครับหมาแน่นอน1ตัว3ก็เอี่ยว เอี่ยว4 4ครับ อย่างเปิดนี้ครับเนี่ย มันจะออกอะไรก็ช่างครับ เรายกแล้วก็เขย่าไปครับแล้วก็เราไอ้นี่ครับปล่อยมันครับจะออกอะไรก็ช่างครับ เปิดนี้กัก5 3ครับ ลินไปข้างหน้าสมมติมีคนลินไปก็ช่างมันครับ กัก5 3ส่งซิกให้นะมา ออก4เอี่ยวเอี่ยวครับ อันนี้ผิดไปตามนะครับ ผิดได้ครับเราไม่เถียง แต่ถูกมากกว่าผิดนะ ผมก็ไลค์เลยครับผมก็ไลค์ยาวๆครับไม่นี่ครับ เปิดนี้มีการลินไปข้างหน้าอย่างเงี้ยปล่อยมันกัก5กับ3ครับ ส่งซิกไปให้หน้ามา5 6 4ครับ เขย่าอะไรก็ได้ครับปล่อยมัน ปล่อยมันนะครับ เปิดนี้ มีคนหน้าม้าลินไปข้างหน้ามีคนลินไปข้างหน้าเปิดนี้เต็ง6เต็ง2ครับกัก6 2ส่งไปให้หน้าม้าครับเพื่อจะไปกินคนร่วมวงครับ6 2 2ครับฝากไว้ด้วยครับงานตัวใหม่ล่าสุดใครสนใจมาเรียนพี่กำธรพี่กำธรรับสอนนะครับ โดยละเอียดเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับวันนี้ไปนะครับ